สวัสดีครับสำหรับ EP นี้จะพาทุกคนไปเที่ยว skywalk หนึ่งจุดชมวิวนะครับ อีกที่หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง skywalk นี่นะครับ อยู่ในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับผม ก่อนรับชมช่วยกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เฮียโอ Travel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่โยงไหม
อ่า
ผ่านกันนะ ผมจะเดินให้ผ่าน จะถึงกระจกแล้ว พอเราเดิน skywalk มานะเพื่อนๆมันจะมีตรงที่เป็นกระจกนะครับเขาจำกัด การขึ้นอยู่4ท่าน4คนนะครับตรงนี้ เห็น
แต่ว่ามันเป็นหมอกเนาะ
มันเป็นหมอกมันมองไม่ค่อยเห็น
อ่า
เขาไม่กล้าทำกว้างเลย โอ้ดูดิ ไม่ค่อยดูวิวมั้งเห็นไหม สูงโอ้ยังสูงเลย ถ่ายรูปไหม ตึ๊กสต็อปแล้วค่อยถ่ายต่อ สวัสดีเพื่อนๆนะครับเรามาอีกที่หนึ่งแล้วครับ เป็น skywalk นะครับในสวน ตรงนี้นะค่อนข้างจะพื้นที่ยาวหน่อยนะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหม ไปเดี๋ยวผมพาดู ต้นไม้มีแต่ต้นไม้สูงๆมาก ดูพื้นข้างล่างสินะ สวยครับ เราไม่ได้ดูนะว่า พื้นที่มันอะ skywalk น่ะมันยาวเท่าไหร่
ประมาณ500 เมตร
ลืมดู
เขาก็บอกอยู่
500
500 เมตร
เมตร
อ่า
Canopy Walk นี่อ๋อมีห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินนะครับห้ามเอาของกินเข้าแล้วก็ห้ามเอาสัตว์ห้ามปีนป่ายนะห้ามปีนป่าย นะครับนี่คือข้อห้ามนะครับอันไหนใช้ได้จะอยู่ด้านล่างเนาะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีแดดแล้ว อ๋อนี่ไง นี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เหมือนมันจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกิ้งก่าบินได้ เหมือนมันจะมีจริงๆนะฮะแต่ว่าเรายังไม่เห็น อันนี้ ถ้าคุณเคยเห็นกิ้งก่าที่มีสัตว์เลื้อยคลานอยู่ต้นไม้ เขาบอกว่าให้สังเกตดีๆนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ตามต้นไม้ โอ้ยดูต้นไม้ สูงมาก
อันนี้น่าจะเป็นพวก พันธุ์ที่
แล้ว
หายากมาก เป็นไผ่หรือเปล่า
เราคิดดูนะฮะ คิดดูว่าจากพื้นมาถึงตรงเนี้ยก็สูงแล้วแล้วต่อจากเราไปอีกอะดูดิต้นไม้มันแบบว่า โคตรสูงเลยครับเพื่อนๆ นอนพิเศษ ไปดู ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะครับ ด้านหลัง โอ้ยหอยอะ สวยดี ดูต้นไม้อะไรมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้นะครับมันจะเป็นสามแยกเนาะ ถ้าเราเหนื่อยแล้วอะง่ายๆเราสามารถออกไปทางนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากชมวิวเราเดินต่อไปอีกนะ มันบอกว่าอีก150เมตรน่าจะไม่ไกลเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแค่510เอง ตอนนี้นะครับ <gasps> เหมือนโดนโกหกนะ150 <laughs> เมตร เดินมาเหมือนกิโลนึงอะฮะ เกือบถึงแล้วเหลืออีกประมาณ เนี่ยอยู่ข้างหน้าตรงนี้เอง
อีกประมาณ10 เมตรได้
เห็นไหม เหมือนเป็นวิวภูเขาอ่ะ อ๋อเป็นภูเขา
นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะวันเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่ามันตรงกับวันหยุดยาว
อ๋อ ตรงสิ้นสุดอะมันเป็น skywalk ที่เป็นพื้นกระจก อาจจะจำกัดขึ้นแค่4คนเหมือนที่ตรงเราเดินมาแหละข้างๆ
แม่งเหนื่อยกว่าได้เลยล่ะเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งกันเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดชมวิวแล้ว
ขาสั่นอยู่นะ กลัว ได้ไหม ดูดิ ไม่รู้มันทำไม่ใช่ไหม
เขาถ่ายรูปด้วยนะ
เออเอาเลย
หนึ่ง
เฮ้ย ได้ไหม
หนึ่งสอง
มืดไหม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ